เอาง่ายๆครับ หาสับตัวนี้ก็ได้ อ่า บอกวิธีเทคนิคให้ บางคนจะบอกว่าไขตัวนี้แล้วชอบขาดนะครับ ก็คือน็อตนะครับ ไขควงหาให้พอดีนะ พอดีแน่นๆนะครับ
พอดีหัวน็อต
ใช่แล้ว
แล้วก็ครับ
เนี่ยครับ แล้วก็หมุนครับ ง่ายๆครับ หมุนแค่นี้ แค่นี้เองไขออกง่ายๆนิ่มๆอย่างนี้เลย แต่ถ้าไม่มีการจับ บางคนเอาคีมจับตรงนี้
โอ้
เหวี่ยงหมุนไปหมุนมา
อันตราย ครับ
พอหมุนหมุนฝืนไปหน่อยนึง ไขควงเอียงไปหน่อยนึงหมุน หัวมันก็คืองอ พองอนิดนึง
ครับ
พอเราบิดหน่อยนึงปุ๊บ มันก็เลยบิดขาด
นั่นไง
นั่นแหละ แค่นั้นเองครับ
เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอันนี้
อันนี้ก็เนี่ยบอกเทคนิคให้ครับไปเปลี่ยนแค่นั้นเอง
ถ้าเกิดเป็นผมผมก็มานี่แหละครับไม่เปลี่ยนเองหรอก <laughs> เดี๋ยวงานใหญ่กว่าเดิม